โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Roblox Map Jurassic Blocky นะครับผมไว้ และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ Spinosaurus นะครับ แต่ว่าเป็นรีโมเดลนะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม stat ก็น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ได้ โอเค stat เหมือนเดิม skill passive ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน skin ก็มีมาใหม่ด้วยนะครับ นี่ skin อะไรประมาณนี้ นี่นะครับถ้าใครอยากซื้อราคาก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ <laughs> กี่ Dino Coin ก็ประมาณนั้นเนี่ย200 Dino Coin นะครับทั้งสอง skin เลย คุณอยากได้อันไหนก็ได้เลยนะครับ โอเค แต่ว่า ผมเล่นเป็น default ก่อนแล้วกันนะสีตัวสีแดงๆเท่ๆนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลองเล่นเลยนะครับ stat ก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย <laughs> มาดูกันเลยนะ Spinosaurus ของเราจะเป็นยังไง นี่โอ้มืดไปนึงนะ นี่ประมาณนี้นะผม โอ้แหลกแหลกแหลกไปนึงนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจต้นไม้ด้านหลัง ต้นไม้ด้านหลังที่ไม่มีต้นนะ ต้นหายไปไหน โอเคไม่ต้องไปสนใจนะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แต่น่าเสียดายที่ผมนั้น free cam ไม่ได้แล้วนะครับผม น่าเสียดายนะครับผมก็ น่าจะปิดชื่อตรงนี้เลยนะครับ โอเคมันเห็นชื่อตัวเองเนาะก็เกมมันรีบอัปเดตนะครับ ก็ยังไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ พอรีบอัปเดตปุ๊บ <laughs> ลืมแล้วนะว่าต้องการอะไร โอเค ใช่ผม free cam ไม่ได้แล้วผมก็กดแล้วนะครับ โอเค ผมก็ รีวิวเลยนะครับ นี่อันนี้ท่าเดินเขานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่าเดินเขาเหยียบเทียนเหยียบเทียนเป๊ะๆเลย ท่าเดินก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่าวิ่งเขานะครับ อันนี้คือวิ่งแล้วนะครับ เมื่อก่อนแบบวิ่งจริงๆเลย แต่ครั้งนี้มันเหมือนยังไงมันเหมือนเดินเร็วๆซะมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปท่าโจมตีนะครับ เฮ้ย ท่าโจมตี รีวิวตรงนี้เลยก็ได้ เป็นไง เอาใหม่นะครับ ท่าโจมตีนะครับ ขอโบที่หนึ่ง ขอโบที่สอง ขอโบที่สาม โอเค อันนี้ผมกดแล้วนะก็คือเหมือนมัน delay นิดนึงนะครับ ก็คือตัวเกมมันรีบอัปเดตหรือทำไมก็ไม่รู้นะเฮ้ย มานี่นะ เดี๋ยว จะได้โดนกิน ส่วนท่า F ของสไปโนก็ไม่มีนะครับ ปกติมันจะมีท่าโจมตี F ด้วย ฉันรีวิวอยู่จ้าอย่าพึ่ง เจ็บสิ โอ้ตีเขาไม่โดน ออกไปห่างๆฉัน ผมไล่เจ้ากันลีไปก่อนนะครับ โอเคต่อไปรีวิวท่าคำรามนะครับ <laughs> ท่าคำรามที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับเอ๊ะ เป็นโรคอะไร เป็นอะไรนะ โอ้ย เดี๋ยวได้เจอกันโอเคไล่มันไปแล้วใช่ไหม เลิกกวนใจสักทีหนึ่งสิเดี๋ยว รีวิวให้เสร็จก่อนนะ โอเคนะครับ <laughs> ต่อไปท่าคำรามที่2นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนเซิร์ฟเวอร์ก็ ไม่น่าต้องเปลี่ยนนะโอ้โหคนก็เยอะมากเลยแถวนั้น ผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้ แต่ว่าปรับให้มันสว่างก็ไม่ได้นะครับผม <laughs> เขายังจัดให้มัน เหมือนเป็นตอนกลางคืนนะ มองแทบไม่ชัดเลย โอเคมันจะดูมืดๆหน่อยนะเดี๋ยวผมปรับฟิลเตอร์ ในตอนที่ผมตัดต่อก็ได้นะครับ <laughs> ให้มันสว่างขึ้น มา เรามาหาเหยื่อผู้โชคดีกัน ยังไงดี ทีเล็ก ปึ๊บ สู้ได้ไหมปึ๊บ ปึ้ง โอเคเขาแก๊ปผมไม่โดนปึ๊บ ปึ๊บ มาสิ ง่ำ กระแทก นี่ โอ้ เราเกือบดูเลือด โอเคนะครับเวลาเล่นสู้หรือสู้กับทีเล็กก็ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเค ใช่ก็ต้องระวังจริงๆ <laughs> ก็คือ <laughs> คือประมาณว่ายังไงทีเล็กเขาจะตีแรงกว่าสไปโนนะครับก็เวลาเล่นสไปโนก็ต้องระวังหน่อยนะครับเลือดเขาจะน้อยกว่าทีเล็กด้วยนะครับ โอเคแต่ว่ายังไงสไปโนต้องเล่นหลบๆนะอย่าไปทำแบบผมเมื่อกี้นะต้องเล่นหลบๆแบบ ไหนเดี๋ยว เล่นหลบแบบนั้นเนี่ยก็คือประมาณว่ายังไงอะเอาแล้วเขาไปตีแบบนี้แล้วก็หลบออกมานิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ไม่ให้เขาตีเราทัน อ่ะฮะแนะนำนะ ให้เราไปโจมตีตอนที่เราเลือดน้อยๆจริงๆเลือดเขาน้อยจริงๆไม่ใช่เลือดเราเลือดน้อยๆ โอเค ว้าว <laughs> เจ้าแบล็คคิโอซอรัส สักวันผมควรจะได้มันมาครอบครองนะครับ น่าสนใจ แต่แบล็คก็คือใหญ่มากก็คือ <laughs> เดินช้านะครับ แต่ stat ผมก็รู้อยู่ว่ามันตอนนี้มันเป็นตัวที่โหดเหี้ยมที่สุดในเกมแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่โหดเหี้ยมหรอกก็ประมาณว่ายังไงไม่มีใครกล้ายุ่งเลยอ่ะ คือ stat เขา over มากๆจากตามที่ ขนาดของเขา ใช่ของเจ้าแบล็คคิโอซอรัส อ๋อ ตายทั้งคู่ <laughs> ยังไง เอ๊ะอย่าทำแบบนั้นดิ <laughs> อยากเอาเหรอ ทีเล็กตัวนั้นก็สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ มันมี skill ฟื้นคืนชีพนะครับเดี๋ยวคราวหลังผมจะมารีวิวให้นะครับเจ้าซอมบี้เล็กนะ ตอนนี้ก็รีวิวสไปโนรีโมเดลไปก่อนนะครับ โอเคผมได้เห็นเจ้าทีเล็กกับเจ้าคาโนทีมกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ <laughs> ระวังตัวหน่อยนะครับผมจะไม่ยุ่งกับเขา แล้วแบคคิโอนี่หาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลย มา ลองสู้หน่อยก็ได้ ปึ้ง โอเคเขาเอาหัวฟาด โอ้โห damage เขารุนแรงมาก โอ้ ว้าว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 อู้ผมโดนทีเล็กแก๊ป ยังไง อู้สไปไม่ใช่สไปโนพาราซอดีดอีก แต่ละคนนี่เอาซะเลือดหรือลดเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลือดเหลือ600กว่า โอเค โอ้ย <laughs> แบบหนึ่งรอรีเลือดก่อนแล้วเราจะหาตัวสู้ โอเคผมว่า มันจะเอาผมให้ตายเลยแหละตอนนี้ เจ้ากัลลิหยานะ สไปนี่เขาเคยถีบเรา ถีบเราเหรอ ปึ๊บ ไปไหน เอ้ย แบ็คคิโอ เก๋เพิ่งมาขัดตอนนี้สิ กลับมานี่นะเจ้าพาราซอ ผมเดินช้าเกินกว่ามัน ถีบไม่โดน เราก็กระแทกเฮ้ย ทำไมผมตีพาราซอไม่เข้าเลยล่ะ รู้งี้จะบอกเขาว่าแก้เรื่อง hitbox พวกนี้หรือเปล่า อาจจะต้องบอกแก้เรื่อง hitbox อะไรพวกนี้แล้วนะครับ โอ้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 ตรงนั้นอะไรก็ไม่รู้ หนีจ้าพาราซอหนีหนีหนีมันไม่กล้า เดี๋ยวรู้ว่าแกจะถีบ ถีบเปล่า ไม่ถีบ ไม่ถีบอ่ะอ๋อทำไมตีไม่โดน ไม่ได้ตีไม่โดนตีไม่เข้า อย่านะ แต่ตัวใหญ่ๆนี่ มันจะยังไงกันแน่ ตัวใหญ่จะอยากยังไงก็ไม่รู้ แต่ที่เรารู้ก็คือเอาตัวเท่าเราก่อนแล้วกัน จิเกโนโตซรัสน่าจะไหวอยู่ เฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยของเจ้าตัวใหญ่ๆเนี่ย อ๋อ สวัสดีฮะ โอ้ย โดนคาโนหัวโขก พาราซอ AFK เอ้าออกเกมไปแล้ว หันออกไปก่อน เสียจริงเนาะเจ้าปักคิวเนี่ยแบล็คคิวสลัส นี่แน่กัดไปคำหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวดีเด็ก โดนไหมโดน ปึ๊บ กระแทก มาสิ <laughs> มาสิ หนีไปซะแล้ว เจ้าไม่มีทางรอดไปจาก <laughs> คมเขี้ยวของข้าได้หรือว่ารอด กระแทกต่อ โอ้เจ้าเล็กเจ้ามีเล็กอีกตัวหนึ่ง แต่เป็นเล็กของไอ้นี่ เล็กฮาโลวีนเนี่ยโอ้เล็กซอมบี้ทีเล็กซอมบี้เยอะ ขอบคุณให้อะไรมาให้ทีมฮะให้ทีมมาเอามาสิมาสิรีเลือดนะ อะไร อะไร กัดงั้นกัดกันเองเลยนะ โอ้ โดนเหวี่ยง โอ้โดนเหวี่ยงครั้งที่สองฮะ โดนไปเป็นตะลุมบอล โอ้โหโอ้โหเจ็บ ต้องจัดการพวกทีมยังไงดีนี่ เฮ้ย อย่านะ เอาเข้ามาสิรีเลือดอยู่ เข้ามาสิ โอเค เฮ้ยมันอะไรเนี่ย มันทีมกันเนี่ย งั้นเราก็ต้องเดินเล่นทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะถ้าอย่างนี้ก็คือผมไปลุมเจ้าทีเล็กไม่ได้นะครับเพราะเขากระทืบผมแน่นอน เฮ้ย มาหาเรื่องกันเอง แลกกัน เฮ้ยไปเรื่อยเลยนะมันทีมโอ้โหมันทีมกับใครบ้างเนี่ยมันหมุนตัวหมุนตัวแบบนั้นน่ะ มีแค่แบ็คคิโอนะที่ ไม่ปกติเหมือนคนอื่น เขาเห็นอะไรก็ไล่ฆ่าไปหมด นั่นแหละ ยังไงจิเกโน แบ็คคิโอกระทืบเลยปังเรียบร้อย ตายหมดทีเล็ก ตายหมด เรียบร้อยเก็บไปตัวหนึ่ง นี่เรียบร้อย <laughs> โดนกิน โดนกินไปหมดเลย รู้สึกเซิร์ฟเวอร์นี้มันดูเงียบๆไปนะ มันไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าไอ้นี่เดี๋ยวผมจะ <laughs> เดี๋ยวจะเชิญคุณกบคุณอะไรพวกนี้มาเล่นด้วยนะ คุณกีก้าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับ อันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับ <laughs> ก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่นอะไรประมาณนี้เลยยังไม่พร้อมที่จะเล่นหรือตะลุมบอลแบบ ว่าเมื่อกี้นะครับ สักรอบหนึ่งไหม <laughs> ก็แกทีมกับฉันแกจะมากัดฉันอีกแล้วใช่ไหม ฉันจะกัด ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ อย่างนี้ต้องกดเมนู <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ฉันจะกดเมนูแล้ว เฮ้ย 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 อย่ากัดนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ คลิปสไปโนก็มีเท่านี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ถ้าผมชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็รีวิวสไปโนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ โดนรังแกได้ โดนรังแกหนักมากเลย เพราะว่าโดนลุมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมสู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็เกือบจะสู้ได้ละ <laughs> ก็มีเท่านี้นะครับ ผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นสไปโนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อย่างเช่นเล่นแบบรีวิว skin ของเขาอะไรประมาณนี้ หรือจะรีวิวตัวอื่นก็ได้นะครับ ตัวของฮาโลวีนอะไรพวกนี้นะครับ ว้าว ว้าว อย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะ โอเค ปิดคลิปพร้อมกับเจ้าทีเล็กก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ที่มันมีแสงก่อน นี่ อยู่กับฟักทอง มีแสง เดี๋ยว <laughs> ตรงไหนเท่ๆ ยังไง ไว้เจอกันนะครับ
Screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.